บ้านของตุ๊กชนกวนันท์ค่ะ เจ็บแค่ไหนไม่เคยละทิ้งความเป็นแม่ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยสตรองมากๆนะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกสาวลูกชายจนเติบโตอย่างดีค่ะ ชีวิตที่ผ่านมานั้นไม่ง่ายเลย เป็นอย่างไรวันนี้นะคะ ทางทีมงานก็เก็บภาพมาฝากกันด้วยค่ะ แม้ว่าปัจจุบันเจ้าตัวอายุเข้าเลขสี่กันแล้วนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมากๆเลย ความสวยเอง การออกกำลังกายเอง รูปร่างหน้าตาต่างๆเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ที่ใส่ใจสุขภาพมากๆค่ะ แน่นอนความรักของเขานั้นนะคะ ครั้งแรกเดิมทีเนี่ยเหมือนจะราบรื่นแฮปปี้ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ฝันกันละค่ะ แต่ยังคงทำหน้าที่ความเป็นพ่อเป็นแม่ให้กับลูกๆเหมือนเดิม ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวเป็นหนึ่งคนที่สตรองและสวยมากๆ เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ